ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะ คลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลย เพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้ว ทุกคนเชื่อไหม อี พี นี้นะความยากของมัน คือผมเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกันดีนะ เพราะความรู้รอบโลกเนี่ยมีน้อยมากนะครับผม ส่วนตัวก็เลยคิดว่า อี พี นี้ก็คงจะเปรียบเทียบในเรื่องของบ้านรถยนต์หรือไม่ก็พระเครื่องนะ ดังนั้นนะครับผมหากใครเนี่ยมีสิ่งของอย่างอื่นที่เทียบค่าได้ก็ลองแสดงความคิดเห็นมาช่วยกันได้เลยนะ ซึ่ง อี พี นี้ราคาก็ถือว่าหายากส่วนหนึ่งอยู่แล้ว และเพื่อให้ลิงก์กับอาวุธที่ไทยเรามีอยู่ด้วยก็พยายามจะนำมาเปรียบเทียบให้ได้มากที่สุดนะ แล้วบอกก่อนว่าใครเห็นตัวเลขสูงๆแล้วใจไม่ค่อยดีนะครับผม ทุกคนก็เตรียมยาดมมาไว้ได้เลยเพราะอีกแน่นอน เดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ หก การเปรียบเทียบชัดๆ งบซื้ออาวุธของกองทัพไทยปะทะงบช้อปของมหาเศรษฐี มาเริ่มการกับของที่ถูกที่สุดไปกันก่อนเลยละกันนะ หากไม่นับรวมพวกกระสุนปืนเล็กนะ นั่นก็คือกระสุนปืนใหญ่และเป็นขนาดที่ใหญ่มากที่สุดของกองทัพไทยเราในรถถังที่ใช้กันอยู่ด้วย กับขนาดของกระสุนปืนใหญ่รถถัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร มูลค่าต่อนัดนะครับผมอยู่ที่ตัวเลข เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยมาจากการซื้อของกรมสรรพาวุธทหารบกในช่วงของปี สองพันยี่สิบ เป็นแบบกระสุนรถถังระเบิดแรงสูง ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยซื้อมาจำนวน สามร้อย